ผมจัดทีมรอลุมมินิเก้เลย เป็นไง ที่ว่างตรงนี้รอลุงมายืนคู่กับโรนัลโดนะครับ คู่หน้าโดลุงจะโหดสักแค่ไหน กว่าจะได้ทองทีละบาทแทบขาดใจ
に対いち。素晴らしい。
ไปเลย ลูมินิเก้ฮึบฮึบ เราจะยุติเส้นทางการเดิน เฮ้ย มี สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพุธนะครับ พรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะครับ และที่สำคัญคือมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ผมก็คือเข้าสู่ซีซั่นห้า ซีซั่นห้านะครับผม แล้วแพ็คต่างๆก็จะมาใหม่ด้วย วนมาใหม่ด้วย แพ็คดราก้อนบอลเอยนะครับผม Ranking League เอยมันก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่ว่าผมขอรอข้อมูลที่เป็นทางการก่อนนะครับ ผมไม่อยากที่จะคาดการณ์ไม่อยากที่จะมโนนะฮะ รอให้มันแบบชัดเจนก่อนแล้วกัน ค่อยมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับผม ผมชอบสไตล์นั้นมากกว่านะ อ่ะโอเค แล้วก็รีวิวลุงเฮอร์เนสนะครับผมทำแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เดี๋ยวลงคลิปให้รับชมกันวันนี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปเนี้ยเช้าเนี้ยขออ่าตามล่าลุงลุมต่อก่อนนะครับผมลุงลุมสำหรับ ไอ ดี ไก่ต่างๆ เปิดหมดแล้วนะครับเบคแฮมเปิดแล้วเนมาเปิดแล้วเมสซี่เปิดแล้วเหลือแค่โรนัลโด ไอ ดี ไก่โรนัลโดครับผมยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวจะเปิดกันในคลิปนี้ แต่มีทองแค่พันสี่ร้อยอ่ะแล้วพี่จะเปิดไปทำไมครับเพราะว่าโรนัลโดก็เป็นตำแหน่งกองหน้าอยู่แล้ว เออ แล้วจะเอาลูมินิเก้มาเล่นยังไงครับ เอาเล่นกลางลุกเหรอ ผมคิดไว้ว่าถ้าเกิดได้ลุงนะ ได้ลุงเนี่ยผมจะเอาลุงมาเล่นหน้าคู่กับโดครับผม โดคู่ลุงกองหน้าคู่ในฝันในเกมนี้ <laughs> เฮ้ยแต่มันต้องมันต้องเป็นโดคู่แรสปะถ้าเป็นภาคเปสเนี่ยไม่ใช่โดคู่แรสสิ ลุงคู่แรสนะครับ หน้าคู่ลุงหลานเนี่ยลูมินิเก้กับแรดฟอร์ดเมื่อก่อนเนี่ยแรดฟอร์ดร้อยสองเนาะ เออแต่แรดฟอร์ดมันเปลี่ยนเปลี่ยนเวอร์ชันไปแล้วนะครับผมก็ต้องเป็นเอ่อลูมินิเก้แค่คู่เอ็มบัปเป้เหรอ เอ้ยไอ้แต่ว่าคนมันมันมันเร็วมันเร็วเร็วคู่กับเร็วมันจะยังไงอ่ะ มันต้องแบบเร็วคู่กับคมป่ะ เออ โดต้องคู่กับลุงอย่างงี้ หรือไม่อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาตามล่ากันนะครับ อ่ะ แต่ว่าก่อนตามล่านะครับ ก่อนกินข้าวคุณต้องทำงานก่อนนะฮะ ก่อนกินข้าวต้องทำงานก่อน ก่อน happy คุณต้อง worker ก่อน คุณต้องทำงานก่อนก็คือ ก่อนใช้ทองต้องไปเก็บทองก่อนเพิ่มเติมนะฮะ เอานี้ก่อนดีกว่าครับ อันนี้จะหมดเวลาแล้วเม็กซิกันลีก ไป
ワンビゴンからジニャク。
บอลหลุดเท้าไปเข้าทางเขาอีก
自分で行く。
อืมเอาเอาเข้าไป
シュート。
ดูดิ
カットに行きます。
ชะงักอีก ชะงักอีก อือหือทำไมต้องชะงักหนึ่งจังหวะด้วยวะ
スペースに出す。このパスを防ぎます。ワンビゴン。ワンビゴンからジニャク。
นั่นไง นั่นไง
ジニャク。ここかわす。
เอาแล้วไม่เอาบอลเล่า
これはシュート。
โอ้บอลอยู่ตรงหน้าไม่จิ้มหรอวะ
追加
アメリカとしてはちょっと残念なゲームになってますけど、何かこうワンアクション欲しいですよね。
ไม่เข้านะไม่เข้าโอ้โห
次の試合。
หยุดทำไมเออ
きたー。
นึกว่าจะหยุดชะงักอีก
クラブアメリカ。セルヒオ・カナレス。
ไป หลุดได้ไหมลูกนี้ ข้างในมีเพื่อนเปล่า
抜けてくるロドリゲス。
ย้อนหน่อยอืม เสร็จแล้วที่ ยิงเลยแล้วก็
シュート。
拾いたい。
ซ้ำเลย ตรงนี้
先制クラブアメリカ。
เออจังหวะเป็นใจหน่อยเว้ย
セルヒオ・カナレス。チェックを受けますが動じません。
裏へ出るか。
絶好の位置、シュート。
โอ้โห เหมือนเขาจะถอดใจแล้วเรา
決まった、追いついたモンテレイ
ยิงประตูที่สองไม่ได้
さん、ギリギリでしたね。
一瞬オフサイドかなと思ったんですけどもね、飛び出すタイミング完璧でしたよね。シュートも落ち着いてましたし、いいゴールでしたね。
เปิดโมงนะเว้ยเพื่อน เปิดโมงนะเว้ยเพื่อนเปิดโมงนะเว้ยเพื่อนเออ
ヘディング。いやー、来た、勝ち越し
มงได้บ้างเด่นพี่โล้น
クラブアメリカ。
อุตส่าห์แลกตัวมาเนี่ยใช้แล้วก็บอลแลกมาเนี่ยโซนไว้โซนไว้
アルフォンソ・ゴンサレス、本日ワンアシストです。
จิ้มเออ ไปตรงนี้
さあカウンター、スピードを上げたいところ。
ฝาก เข้าในแล้วไปหลุดเลยโอเค
さあ抜けた。
ยาวยาวยาวอีก
このボールに触ります。
วิ่งไม่ถึงบอล เออ เออจบ
さあ
โอ้
笛が鳴りました。
ยกว่าจะได้ทีละ กว่าจะได้ทองทีละบาทแทบขาดใจ
にたいいち、素晴らしい勝利で見事突破を確定。
อือหือ ห้าสิบทองที่ทรงคุณค่ากว่าจะได้มาพี่เลือดตาแทบกระเด็นครับ
これはサポーターも嬉しいでしょう。さあ北澤さん、試合の総括をお願いします。
โอ้โห เราต้องเอาไปเปิด เพื่อตามล่าลูมินิเก้ครับ มา ได้มาแล้วอีกห้าสิบทองครับอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะจะเป็นนิสลีกนะฮะเดี๋ยวเล่นหลังไมค์นะครับถ้าหากใครเล่น ไอ ดี ญี่ปุ่นมีเปิดฟรีด้วยนะเปิดฟรีแพ็กเจลีกนะครับแล้วก็อันนี้ได้ห้าสิบทองนะครับที่เล่นเมื่อกี้นี้นะครับแลบรีวอร์ดได้อีกหนึ่งร้อยทองเฮ้ยเก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง สิบแปดเผลอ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 ครบ หนึ่งพันแปดร้อย ว่าไม่น่าครบกดรับให้หมดเลยครับผมปึ๊บ ปึ๊บอ่ากดรับให้หมดเลย กดรับให้หมดเลยไม่ได้กดรับนะพันเก้าหรอพันเก้าร้อยอะแพ้พันเก้าร้อยพอดีเป๊ะเลยครับทุกคนแปดหนึ่งแปดแปดสอง เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง สิบแปดไม่ได้พอดีเป๊ะดีเกินด้วยเฮ้ยไม่ได้กดรับทองมานานมากไอดีไก่โรนโดนะครับกลายเป็นว่ามี หนึ่งพันเก้าร้อย ทองนะฮะเปิดได้สองรอบสองคราวทีนี้ผมจะใช้เคล็ดลับแบบนี้ครับผมจะใช้แผนนี้รอไว้เลยนะครับผมจัดทีมรอลูมินิเก้เลยเป็นไงที่ว่างตรงนี้รอลุงมายืนคู่กับโรนัลโดนะครับคู่หน้าโดลุงจะโหดสักแค่ไหนผมเอาเคล็ดแบบนี้เลยนะฮะก่อนเปิดจัดที่ว่างปูเสื่อปูพรมรอลุงเลยลุงครับนี่คือตำแหน่งของลุงครับผมลุงมาอยู่ตรงนี้ได้เลยเราเตรียมพื้นที่ให้ลุงได้แล้วนะครับลุงเป็นตัวจริงยาวๆคู่กับพี่โดไปเลยฮะสำหรับไอดีไก่โรนัลโดมาขอต้อนรับลุงหน่อยแล้วมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เปิดได้สองรอบนะครับมันต้องมาดิวะมันต้องมาเปล่ามันต้องมาป่ะล่ะมันต้องมาป่ะไปฮะไม่ต้องพูดเยอะไปเลย ลูมินิเก้ฮึบฮึบแตกเลย เฮ้ยเหลืองเหลืองเหลืองเถอะขอร้องเหลืองเถอะขอร้อง เหลืองเถอะขอร้อง เหลืองเถอะเลเซอร์เถอะโอ้ ใครวะหน้าเบอร์สามอ่ะ โอ้โหคิมินแจ โอ้ไฮไลท์ก็ไม่ได้สักตัวเลยครับทุกคน มันบาดเจ็บหัวใจเหลือเกิน เพราะว่าเรากว่าจะได้มาแต่ละทองแต่ละบาทแทบขาดใจ โอ้โห เอาเคสก่อนครับผมเปิด Player of the Week ก่อน เอาเคสก่อน เอาลูก้าโมดิสมาลูก้าโมดิสมา ขอโมดิสหน่อย ขอโมดิสหน่อย ขอโมดิสมาก่อนครับ แก้เคสแก้เคส ไปลีกาสเปนหน่อย นั่นไงลูก้าโมดิสเนี่ยสั่งได้ สั่งได้สั่งได้ เออ สั่งได้แบบนี้ ดวงเริ่มกลับมาแล้วครับ เข้าล็อกแล้ว เข้าล็อกเราแล้ว เข้าล็อกเราแล้ว เข้าล็อกเราแล้วนะครับผม ไป กดเลยครับ cancel หนึ่ง cancel สอง cancel สาม สามวิครับหนึ่ง สอง สามลุมมินิเก้ต้อนรับสู่ ฮึบฮึบโอ้ยขาวอีกแล้วว่ะ ขาวอีกแล้วเหรอ เลิกเล่นเลยนะ ขาวอีกแล้วเหรอเลเซอร์ไม่มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะ อะไรวะเฮ้ย ท้อเลย ท้อเลยเข้าใจหัวอกคน คนเปิดไม่ได้ไหมล่ะ ทอง ทองกว่าจะได้มาแต่ละบาทแทบขาดใจ โอ้โหเหลือร้อยเดียวครับตอนนี้ เหลือร้อยเดียว ทองแต่ละบาทแทบขาดใจ ไปเลยร้อยสุดท้าย ร้อยสุดท้ายขาวอีกแล้ว ขาวอีกแล้วเฮ้ยแต่มีเลเซอร์ว่ะ เขียว ได้โรนลโดเฉยเลยผมหลอกเล่นครับ <laughs> เปิดคนละแพ็ค ใช้มุกนี้บ่อยแล้ว ใช้มุกนี้บ่อยแล้วหลายคน <laughs> รู้ทัน เออไอดีไก่โรนลโดเปิดได้โรนลโดอีกนะเออเมื่อกี้ผมเปิดแพ็คนี้ครับแลบดีบอร์ด ไปไหนแล้วล่ะหายไปแล้วเปิดแล้วหายไปแล้วนะครับ เอาเคสหน่อยเอาเคสหน่อยเมื่อกี้มันมีเปิดฟรีพวกเนี้ย อ่าไอดีไก่ ไอดีไอดีญี่ปุ่นนะมันมีเปิดฟรีแพ็คเจลีกนะครับ เปิดทิ้งก่อนเปิดทิ้งก่อน นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน ร้อยสุดท้ายความหวังของมวลมนุษยชาติครับผม การ์ดไฮไลท์แม้แต่การ์ดไฮไลท์ก็ไม่ได้ คืออย่าว่าแต่ลุงไม่ได้เลยครับผมขอ epic อะพิซาโลหรือเฮอร์เนสก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่แตกเลยฮะ ขาวสองรอบเพียวๆเลยครับผม ยี่สิบทองเอ้ยยี่สิบตัว หนึ่งพันแปดร้อย ทองแล้วหนึ่งร้อยสุดท้ายครับผมหนึ่งร้อยสุดท้ายขาดใจแล้วครับไป หมดเกลี้ยงกระเป๋าศูนย์บาท โอ้โห ขาวอีกหนึ่งรอบ เราจะยุติเส้นทางการเดิน เฮ้ย มี มี เขียว มีลุง มีลุงแบบสะกิดให้เราแบบ โอ้โห ฟุรุฮาชิ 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 มีสะกิดแบบว่าให้เราแบบลุ้นวินาทีสุดท้าย ศูนย์บาทครับ เราจะยุติเส้นทางของโรนัลโดดีหรือไม่ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม <laughs> หรือว่าเราเปลี่ยนไปเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่ลูมินิเก้เลยดีไหม เออ แทนที่ของไอดีไก่โรนัลโดไปเลย เอางั้นเลยป่ะ เฮ้ย มีผิดหวังมีสมหวังครับผม เป็นเรื่องปกติ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาโดคู่โดเลยไหม ไม่ได้อีก เอาโดคู่ฟุรุฮาชิไป ได้ โถ เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามข่าวสารนะครับผมว่าซีซั่นห้านะครับ วันนี้มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมส่วนลุงเฮอร์เนสนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมว่าจะเดินทางต่อไปหรือเปล่าสำหรับไอดีไก่โรนลโด หรือว่าหยุดแค่นี้แล้วเปลี่ยนไปเล่นเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่ลูมินิเก้แทนไหม ในเมื่อมันไม่ออกอย่างนี้นะครับ <laughs> ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ